สวัสดีครับโปเต้นะครับวันนี้โปเต้จะมาแนะนำทุกๆท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อมือนะครับข้อมือ ว่า ตอนที่เราเข้าสู่ตำแหน่ง Impact ข้อมือนั้นมีผลอย่างไรกับ การเข้าลูกและมันจะส่งผลอย่างไรกับสิ่งที่เราใช้ข้อมือนะครับ อย่างแรกเลยครับโปเต้ขออนุญาตแนะนำกับทุกๆท่านก่อนว่า ข้อมือคนเราเนี่ยนะฮะมันสามารถ ขยับเป็นลักษณะแบบนี้ได้ นะครับ ถ้าเรา มองว่าข้อมือนะครับ คือก้านไม้กอล์ฟแขนคือก้านไม้กอล์ฟข้อมือคือ มุมอย่างนี้ ถ้าแล้วฝ่ามือเราเป็นใบเหล็ก ถ้าเกิดเราเข้าลูกแล้วมือ หรือข้อมือเรามีการขยับเขยื้อน แบบนี้ นะครับ แบบนี้ ก็แสดงว่าในตำแหน่งที่หน้าไม้จะโดนลูกนะครับ มีโอกาสได้ทั้งเปิดสแควร์แล้วก็ปิด ซึ่งแน่นอน เฉพาะหน้าไม้นะครับอย่างที่โปเต้บอกก็คือฝ่ามือโปเต้เนี่ย ให้เป็นหน้าไม้นะฮะถ้าเกิดเราเข้าอย่างนี้ปั้ง หน้าเหล็กเราก็ค่อนข้างจะตรง ครับถ้าเข้าแบบนี้ปึ้งมันก็เข้าซ้าย ถ้ามาปั้งแบบนี้มันก็ออกขวาฉะนั้น มือเนี่ยครับมันจะขยับได้เนี่ยมันเกิดจากข้อมือเกิดการเคลื่อนไหวนะครับฉะนั้นถ้าเรา มีไอเดียลักษณะแบบนี้แบบที่โปเต้แนะนำไป ท่านใดที่ตีกอล์ฟแล้วเข้าลูกได้นะแต่มีปัญหาเรื่องของลูกเลี้ยว ให้มาจัดการกับข้อมือนะครับโดยปกติแล้วเวลาที่เรายืน set up นะครับตำแหน่งข้อมือเนี่ยจะมีการงอเล็กน้อยนะครับ นะครับหรือว่าเป็นรูปใครจับมุมไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้รักษารูปนั้นไว้ แต่พอที่เราขึ้น backswing ไปแล้วครับหนึ่งนะครับสองมีการหักข้อมือนะครับ ทุกคนเห็นว่าพอเราหักข้อมือปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีมุมตรงนี้อยู่ มุมตรงนี้อยู่ ตอนที่ Impact นะครับขอให้เรารักษามุมนี้นะครับเข้าลูก ปั้ง นะครับอีกมุมหนึ่งนะครับ พอเราขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาปุ๊บหักข้อมือนะมีมุมตรงนี้อย่างที่โบเต้บอกครับตอนที่เรากลับมาเราหมุนตัวนะฮะ หมุนตัวเข้าสู่ Impact ปั้งครับขอให้รักษามุมข้อมือนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ Impact ปั้งรักษามุมข้อมือนี้ ถ้าเรารักษามุมข้อมือนี้ได้นะครับ ทุกครั้งเราจะเข้าลูกได้ใกล้เคียงกัน โอกาสที่หน้าไม้จะเปิดหรือจะปิดเนี่ยมันจะน้อยลง เพราะว่าข้อมือมันทำงานน้อยลงนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำได้ความหนักแน่นในการเข้าลูกก็จะมีแน่นอน บางคนเวลาเข้าลูกอาจจะมีตีออกไปแล้วมีบานขวานิดนึงบะรวบซ้ายนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาจัดระเบียบกันแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราตีกอล์ฟออกไปแล้วครับลูกไปทั้งสามทิศทางเลยซ้ายเยอะขวาเยอะมีตรงบ้าง เวลาเราตีจริงๆในสนาม หรือเวลาที่เราซ้อม เราก็จะควบคุมทิศทางของลูกไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่โปเต้แนะนำก็คือ ข้อมือเนี่ยมันคือบานพับนะครับ บานพับประตู จัดการกับบานพับประตูเนี่ยให้ดี ให้เข้าไปตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง เปิดนิดรวบหน่อย ค่อยๆมาจัดรายละเอียดเอานะครับ เพราะว่า มันจะลดความผิดพลาดในเกมการเล่นได้เยอะ ฉะนั้นข้อมือคือบานพับครับ ลองเอาไอเดียเนี้ย ไปซ้อมดูเวลาตี แนะนำให้เริ่มจากตีครึ่งวงก่อนนะครับ จัดการมุมข้อมือตอนเข้าลูก แล้วดูซิว่าพอเข้าลูกได้แล้วที่เราตีออกไปทิศทางเป็นยังไง ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ตีแล้วลูกเลี้ยวเยอะๆนะครับ โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ วันนี้สวัสดีครับ